เบิ่งเด้อพี่น้อง เดือนสิให้เบิ่งนก เบิ่งนะ นกก็มากระรอกก็มา กระรอกแล่นหนีแล้ว นกน้อยนกธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ เบิ่งนก ฮ้องตามภาษาเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้นี่เขาไล่จิกกระรอกอยู่ป้าเดือนถ่ายบ่ทันกระรอกเนาะกระรอกแล่นหนีแล้วว่าหั้น แล่นไปทางไหนบุกระรอก เขาใช้ปีกใช้หางตามภาษาเนาะค่ะเนาะนะ ใช้ปีกใช้หาง แดดแดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งแดดคักแดดแน่ให้ โอ้พู้นกระรอกแล่นอยู่ทางพู้น ตัวบินหนึ่งบินมานี่ บินไปพู้นแล้วพี่น้องเอ้ย บินขึ้นไปสูงกว่าเก่า พู้นบินขึ้นไปสูงสูง เลยบ่เห็นเลยบัดนี้ บินหนีแล้ว บินคักบินแน่แล้วพี่น้องเอ้ย อันซุมหนึ่งอยู่หั่น อยู่ในอันป่าบอนป้าเดือนเนาะค่ะเนาะอีกซุมหนึ่งนะ นกตัวน้อยน้อยตาฮักตาฮักเบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งดีๆเด้อ เบิ่งนกอยู่ในป่าบอนป้าเดือนบอนป้าเดือนงามงาม แดดแดดมื้อนี้เบิ่งแหน่แดดคักหลาย มันนก ซุมหนึ่งอยู่ต้นมะเขียบ ซุมหนึ่งอยู่ต้นมะเขียบเนาะค่ะเนาะ หลายตัว ให้เบิ่งธรรมชาติเด้อค่ะเด้อเบิ่งธรรมชาติ มันกระรอกมันไล่กันน่ะ มันกระรอกพี่น้องเอ้ย นี่กระรอกขาวเบิ่งพี่น้องกระรอกขาว เรียนไทยกระรอกกระรอกขาว นก นกจิกกระรอก นกจิกกระรอกเมื่อกี้นี่กระรอกเลยแล่นหนีมึงนะ พี่น้องเบิ่งทันบ่ ป้าเดือนยังเบิ่งบ่ทันเลย กระรอก กระรอกหลายหลาย นี่อีกตัวหนึ่งไต่งวมๆ อยู่นี่ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มันสิเต้นมา เดือนถ่ายกระรอกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้อีกซุมหนึ่ง กระรอก ไปแล้ว ไปพุ้น เต้นไวไวกระรอกพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย กระรอกหลายหลาย สี่ห้าตัวโลด จับกล้องก็สิบ่ทัน พี่น้องเห็นบ่ มันแล่น มันแล่นเทิงต้นบักม่วงมันน่ะ กระรอกขาว แล่นไล่กันมึงเนี่ย แล่นไล่กัน จับภาพนำก็บ่ทันเนาะพี่น้องเอ้ย พู้นมันอยู่พู้น กระรอกแล่นไล่กัน กระรอกแล่นมานกก็ไล่จิกเนาะค่ะเนาะ มึงเนี่ย นก เทิงนกเทิงกระรอกเต็มเลย กระรอก พู้นอยู่สูงๆ อยู่ยอดดอแด่พุ้นพี่น้องเอ้ย ก็ไล่กันสวดๆ แตกสวดๆ อยู่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งแทบสิบ่ทัน จับภาพสิบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ย นก บินลงไสแล้วบัดนี้ โอ้ย บ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย บินไวหลาย นก นกก็บินมา เบิ่งอันแดดคักหลายจนนั่นใบอันบอนป้าเดือนสูบเบิ่งว่ะ ยามมื้อแลงยังค่อยสิฟื้นขึ้นเนาะค่ะเนาะ มันค่อยสิฟื้นขึ้น เบิ่งบอนป้าเดือน งามงาม อันนี้การต้นพวงมาลัยป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ อันนั้นก็ต้นเฟิร์นใบเรียว เบิ่งนกเขา โอ้ มันบินมาเมื่อกี้พุ้น โตบักใหญ่อยู่พุ้นพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนหัวแต่เห็น พุ้นนกเขา นกเขา หัวแต่เห็น มันบินเจิดมาเมื่อกี้นี่ นึกว่ามันลงไส พุ้นย่างงมๆ อยู่พุ้น โอ้ โตบักใหญ่เบิ่งแหน่ พุ้น บินมาตัวเดียว บินแฮงๆ ตัวใหญ่ๆ เวิบมา ซุเทื่อมาเป็นคู่ มื้อนี้คือตัวเดียวมื้อนี้ ขาคือเป็นฟุยๆ จั่งซั้น นกเขาอิหยังน้อ ต้องให้ผู้เก่งนกเขาเบิ่งเนาะ เบิ่งแหน่ เป็นขาฟุยๆ เขามาหากินดอกหญ้า มาหากินนั่นนั่นเนาะค่ะเนาะ เบิ่งดู กระรอกไล่กันแตกสวดๆ ว่าหั้นไปทางใดแล้วบุนี่ เบิ่งบอนป้าเดือนงามงามพี่น้องเอ้ย เดือนสิพาไปเบิ่งนกใกล้ๆ มันสิบินหนีบ่ โอ้ บินหนี บินหนีพี่น้องเอ้ย ไปใกล้บ่ได้ มันบินหนี ไปใกล้บ่ได้เลย มันบินหนี บินหนีแล้ว โอ้ กำลังแตกกอออกมาอีกแล้วนี่ ป้าเดือนสิได้เอาไปปลูกใหม่ ขยายพันธุ์ เบิ่งมันแตกมาใหม่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ มันแตกมาใหม่ เบิ่งแหน่ กอน้อยๆ นะ แตกมานี่สอง นี่เห็นบ่ มันแตกมาใหม่ ป้าเดือนสิได้ใส่กระถางใหม่อยู่ นี่ บอนป้าเดือนแตกมาใหม่เนาะค่ะเนาะ โอ้ แตกมาใหม่แล้ว แตกมาใหม่คัก แตกมาใหม่แล้วบัดนี้ อันนี้ก็ดอกพวงมาลัยป้าเดือน นี่ดอกพวงมาลัยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นนั่น แสงเงินแสงทองเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นแสงเงินแสงทองของป้าเดือน ป้าเดือนขยายค่ะ อีกต้นหนึ่งกำลังสิงาม อันนี้ต้นนี้มันก็แตกกอหลายแล้ว ป้าเดือนสิขยายใหม่ บ่ทันขยายอยู่เนาะค่ะเนาะ โอ้ งามคักงามแน่พี่น้อง งามหลายต้นแสงเงินแสงทอง เบิ่ง เบิ่งมันแตกกอพุ้น แตกขึ้นมา เดี๋ยวป้าเดือนก็ขยายพันธุ์ใหม่เนาะค่ะเนาะ ฝนตกคู่มื้อคู่มื้ออยู่ปานใดก็ยังเหี่ยวอยู่ของก็ได้ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ให้กำลังใจป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆ ให้กินบ่บกจกบ่ลง ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ ย่อๆ ยิงๆ เข้าไปข้างหน้าเด้อค่ะเด้อ ให้อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เฮ็ดอันใดบ่สมพอได้ก็ให้ได้ บ่สมพอรวยก็ให้รวยเนาะค่ะเนาะ ให้ย่อๆ ยิงๆ ขึ้นไปข้างหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ เอาไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะ สวัสดีค่ะ